ไม่มึงระวังมึงระวัง
ระวังจะเอามานะเขาจะมานะพี่เขาเซ็นแล้วนะ
เออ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 มึงโฟกัสโฟกัสโฟกัสเพื่อนโฟกัส
ถ้ามันวาง อี เอ็ม พี จะล่วงรถปะ
มันไม่มีอะไรเลย
ล่วงดิ
ให้ให้พี่เลออนพุดเหรอ
ถ้ามันวาง อี เอ็ม พี ก็ต้องถ้าถ้าโดนนะถ้าโดน อี เอ็ม พี อะพี่
มันจะชนแล้วมันจะชนแล้วเตรียมตัวมันชนแล้ว
มาแล้วนะมาแล้วนะมาแล้วนะเตรียมตัวนะ
มันจอด
เราเขาชนแล้วเขาชนแล้วพี่เขาชนแล้ว
ดูไอ้ส่วนไปเลยกุมกันไว้กุมกันไว้รถประมูลขาวอ่ะ
กุมกันไว้กุมกันไว้นะ
กุมกันไว้กุมกันไว้
ด้วยกันเยอะๆนะมันมันโฟกัสด้วยกันนะอยู่ด้วยกันโฟกัส จี ที บี ผมนะ มาลงตรง จี ที บี ชมพูได้ไหม
มา จี ที เราเราดูเรา
ชมพูนะ
เราเรา
ง่ายเลย
จี ที บี จี ที บี ชมพูมามามาตรงน้องมาตรงน้อง จี ที บี ชมพูมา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 อยู่มาอยู่กับน้อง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 
รอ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 ใจเย็นใจเย็น
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวสติมีสมาธิ
วาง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 เอารถออกเอารถออกเอารถออกมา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 
มีสมาธิมึงมีสมาธิฟังกูมีสมาธิ
ใจเย็นใจเย็น
คุยกันเล่นเป็นที่เล่นเป็นที่มามามา
แล้ว
เล่น
คุยทุเรศคุยมึงเด็กเหี้ยทุเรศคุยอะไรสัตว์ทุเรศเหี้ยอะไรอ่ะเหี้ยสัตว์ทุเรศคุยมึงไอ้กระจอกไอ้เด็กเหี้ยไอ้เหี้ยกะเฮ้ยมึงเอาเพื่อนนี้ลีดอย่าเดิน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 มึงเอาเพื่อนนี้เอาเพื่อนไม่หลักลีดลีดเอาเพื่อนไม่หลักลีดลีดเอาเพื่อนไม่หลักลีดเพื่อนลีดเพื่อนเอาเพื่อนไม่หลักลีดลีดเพื่อนหน่อยมาตายมาตายมาตายเพื่อน
ล้ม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 
ล้ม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 
ล้มไว้การให้เพื่อนนี้ปืนมันเยอะปืนมันเยอะเอา อี เอ็ม พี วางตรงปืนมันได้นะปืนมันเยอะ
ฮัลโหลลีดทำศพหน่อยเพื่อนลีดทำศพหน่อยเอาเพื่อนหน่อยตามเพื่อนหน่อยลีดตามเพื่อนหน่อย
ทำต้นหน่อยยืดทำต้นหน่อยยี่สิบเอ็ดทำต้นหน่อย
ตายดิมึงไอ้เด็ก
เฮ้ยลีดตามเพื่อนหน่อยมึงเห็นเพื่อน
อะไรสัตว์
ลีดตามเพื่อนหน่อยเพื่อนตาม
มานั่งแอคคุยอะไรมึงไอ้เหี้ยแค่เล่นเสยไปตกเด็กเหี้ย
เพื่อนเลยเพื่อนเลยเพื่อนเลย
ศพอยู่ตรงไหนศพอยู่ตรงไหนศพอยู่ตรงไหน
เฮ้ยมึงอย่าวิ่งผ่านศพดิไอ้เหี้ยเฮ้ยอุ้มศพหน่อย
กูโดนทำนะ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 กูโดนกูโดนทำเพื่อนกูโดนทำกูโดนทำเองหน่อยมึงเอาเพื่อนนี่ลีดเพื่อนเพื่อนเล่นเพื่อนตายเยอะลีดมึงเห็นเพื่อนตายเปล่าลีดมึงเอาเพื่อน
เราอยู่ข้างในนะบ้านเราอยู่ข้างในบ้านเรา
เฮ้ยมึงเอาเพื่อนหน่อยดิเอาเพื่อนเอาศพมันหน่อยไอ้เหี้ยวอลเยอะมากวอลเยอะมาก
เพื่อนมึงฟังกูมึงเอาเพื่อนเป็นหลักลีดมึงเพื่อนเป็นหลักกูโดนซ้ำกูโดนซ้ำวงนอกกูโดนซ้ำวงนอกมึงเพื่อนเป็นหลักดิมึงเอาเพื่อนเป็นหลักดิลีดเอาเพื่อนเป็นหลักดิ
เฮ้ย
คุยอะไรคุยอะไรมึงเพื่อนเนี่ยเพื่อนเนี่ยเพื่อนเนี่ยเพื่อนอุ้มแม่บ้าเพื่อนคุยอะไรสัตว์โดนกูหมดเด็กเชี่ยเชี่ยกระจอกไอ้สัตว์เอาเพื่อนนี้เลยเอาเพื่อนไหนเอาเพื่อนไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงฟังกูเฮ้ยปืนปืนมึงฟังกูขวามือขวามือขวามือเพื่อนโดนเยอะขวามือยี่สิบเอ็ดลียี่สิบเอ็ดลีอยู่ขวามือปืนมึงฟังกูขวามือ
ตรงตรงตรงออกมาชุบออกมาชุบนะวง
เอ้ยผมชุบพี่วิลลี่ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
ชุบได้ไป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 ชุบได้
ไปชุบดิไปชุบดิไปชุบดิ
ตัวชุบคุยเลย
เอ้ยชุบเกิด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 สวยสวยสวย เล่นเป็นกรุ๊ปดิเล่นเป็นกรุ๊ปดิ ไหวไหวไหวยี่สิบเอ็ดไหวเลยไหวเลยไหวเลยไหวแล้ว
ชุบเพื่อนหน่อยหลีชุบเพื่อนหน่อยเพื่อนหลีชุบเพื่อนหน่อยเพื่อนเอาเพื่อนอีกหลีหลีชุบเพื่อนมึงมึงฟังกูมึงเอาเพื่อนไม่หลักมึงไม่ต้องห่วงเลยมึงเอาเพื่อนไม่หลักหลี
เพื่อนด้วย
หลีหลีเอาเพื่อนไม่หลักหลีดันขึ้นมาค่อยๆดันขึ้นมาเพื่อนค่อยๆดันขึ้นมาเพื่อนเอาศพเอาศพ
แม็กแม็กซ้ายแม็กซ้าย
หน่อยเอาศพหน่อยเอาศพหน่อยหลีเอาศพเอาศพเพื่อนไม่หลักหลีเอาศพเพื่อนไม่หลักมึงฟังกูกูชุบแล้วกูชุบแล้วมึงปล่อยเลยแคนแคนใครอุ้มไปตรงรถอ่ะมึงไปเล่นมึงไปเล่นกูชุบแล้วกูชุบแล้วมึงเอาเพื่อนไม่หลักดิมึงกักศพด้วยมึงลืมพอยมึงอย่าลืมพอยมึงเอาศพเป็นหลักมึงเอาศพไปหลักลีดมึงเอาศพไปหลักมึงอย่าลืมพอยเพื่อนมึงอย่าลืมพอยเพื่อนมึงอย่าลืมพอย
เอ้ยมึงมึงวนยิงฟรีดิ
ทุเรศเหี้ย
เพื่อนดิหาเพื่อนดิ
เฮ้ยวิชั่นวิชั่น
เปลี่ยนเพื่อนเปลี่ยนเพื่อนเปลี่ยนเพื่อนไอ้สัสเปลี่ยนเพื่อนเปลี่ยนมีดมึงเปลี่ยนมีดมึงเปลี่ยนมีดสิ
เฮ้ยชุบพี่วิลลี่ดิเฮ้ยชุบพี่วิลลี่ดิ
ไปหลังบ้านมาเล่นหลังบ้าน
ตายเหี้ยเสี่ยว
เพื่อนนะไอ้ไอ้เซนมึงเอาดิวิชั่นเนี่ยเซนโอ้ยยังอยู่
เฮ้ยเอาปืนดิเอาปืนดิเอาปืนเราดิเอาปืนเราดิใครอะเฮ้ย เอาปืนดิ
พี่เล่นเราตายเปล่าทะลุไปศพเพื่อนดิลีทะลุไปศพเพื่อนหน่อยลีทะลุไปเอาไปศพเพื่อนหน่อยลีทะลุไปนี้มึงทะลุขึ้นไปตรงนี้ไม่ต้องน้อยมึงทะลุขึ้นไปมึงทะลุขึ้นไปเห็นเพื่อนน้อยเปล่าทะลุขึ้นไปแล้วให้ปืนไปเล่นทะลุขึ้นไปดิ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  ทะลุขึ้นไปดิทะลุขึ้นไปดิมึงทะลุไปเอาเพื่อนมึงเห็นเพื่อนนอนเปล่ามึงไปเอาเพื่อนดิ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 มึงไปเอาเพื่อนหน่อยไปเอาเพื่อนหน่อยไปเอาเพื่อนหน่อย
มึงไหวแล้ว
พูดมากจังวะไอ้เหี้ยขยะมึงพูดมากจังวะไอ้สัตว์
ชนะแล้วแม่งกระจอกขนาดนี้
เฮ้ยหลังเข้า
ส้มหน่อยปืนถือส้มหน่อยปืน
ปืนมันเห็นอยู่
นี่ใครมีปืนใครมีปืนเปลี่ยนปืนแล้วก็ถือส้ม ไหวแล้วไหวแล้ว
เฮ้ยมามาตรงกลางหน่อยมาปืนตรงกลางหน่อย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนตรงกลางไอ้ตุ่นเอาเพื่อนนี่ตุ่นตุ่นปืนตัวนั้นปืนเอาปืนนี้ เอาเพื่อนนี้สวย
มาดิจบมาดิจบ
ปืนมาถือส้มปืนมาถือส้ม
ชนะแล้วชนะแล้วมึงเล่นดี
มึงเจอหัวอะไรยันยันไปยันไปยันเออเอามันเอามันเอามันเลยพวกพวกไอ้มันสวยพวกเอามัน
มาซ้ำมาเล่นตัวมาเล่นมาซ้ำมาซ้ำมาซ้ำ
ๆสวยสวยชนะแล้วเอ้ยดูดีๆดูดีๆ เฮ้ยลีดไม่ไหวแล้วเล่นดีๆดิ
ไหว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 
เอาศพเอาเปลี่ยนศพดิยันศพดิ
ไอ้ยิงให้กูหน่อยยิงโยนยิงหัวซ้ายกูหน่อย ไอ้ปล่อยกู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  เฮ้ยปล่อยกูดิ ตายเหี้ยเสี่ยวกากไอ้ขยะ เฮ้ยเอาศพมาดิเอาศพมา
มันออกมาลันเวย์ศพมันออกมาลันเวย์
ส่งมาส่งมาส่งมา
เฮ้ยมามามาตรงแทงน้ำหน่อย
ศพมันมาลันเวย์
ไอ้ปล่อยกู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  ตายเหี้ยเสี่ยวขยะ
ศพมันมาลันเวย์เอาศพมันมาลันเวย์เร็วๆยี่สิบเอ็ด
พี่พี่พี่เจเวนกลับมาข้างหลังมา
ได้นะเพื่อน มีกันปะเนี่ย
ได้เปลี่ยนมิด
คืนแล้ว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 ใครเล่นคืนแล้ว ออกไม้ออกเลยน้องไม้ออกเลยน้องตายไอ้ตายไอ้กากไอ้กากไอ้เหี้ยไอ้จ่อไอ้แกงกาก
เฮ้ยหลังบ้านเคลียร์ไหมหลังบ้านเคลียร์ไหมถ้าไม่เคลียร์จะกลับไป
ได้เคลียร์เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วมันหมดแล้วมันหมดแล้วมันหมดแล้วบางกูหมดแล้ว มึงเอาไอ้เหี้ยเพื่อนเสียไอ้เหี้ยแก่ดิ
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆขี่แล้ว
เฮ้ยขอขอขอไอ้เหี้ยโอ๊ยกูขอดิเอ้ยกูขอดิไอ้สัตว์
ฟังพี่ไปเอาศพที่ซ่อนไว้มาน้องใจเย็น
คุยอะไรเหี้ยโป้ยไอ้ขยะไอ้กากไอ้เด็กเหี้ย เหี้ยเถ่าไอ้สัตว์คุยปากดีเหี้ย แหลมเหี้ยอะไรมึงไอ้ขยะ คุยยังกากเลยเหี้ย
ยี่ไปวะแกยังกากไอ้ควายสภาพที่ไปนั่งเรือของเขา
คุยฟอร์มนะมึง
มึงจัดเลยเหี้ยกระจอกเหี้ยเต้น
เพื่อนหายสองเพื่อนหายสองเพื่อนหายสอง
ไปหาศพหาเพื่อนด้วยหาเพื่อนด้วยเพื่อนโดนซ่อนอยู่น้องหาเพื่อนหาศพหาเพื่อนหาศพหาเพื่อนหาศพ
เอากูได้ดิสัตว์ที่อะไรกูได้วะเหี้ยกากแกมึงไม่
คุยเหี้ยน้ำตาลตัวพูดมากเลยขยะยังกากเลยคุยกับกูได้นะไอ้เหี้ยเด็กเหี้ย
ได้คนหนึ่งพี่ได้คนขายหายคนหนึ่งขายคนหนึ่ง
คนนึง
คุยดูก่อนอ่ะน้อง
หาเพื่อนไปหาเพื่อนไปหาศพไปนั่งหาเพื่อนหาศพ
สภาพมึงอย่างกากแก๊งมึงอย่างโง่เลยยี่หว่า
ฟังกูฟังกูเพื่อนเพื่อนหาคนนึงคนนึง
หาศพเพื่อนให้หมดหาศพเพื่อนให้หมดหามามึงหามามึงขับรถวนหาศพเพื่อน
เจอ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 เพื่อนเจอ
เพื่อนดิเพื่อนหาคนนึง
หาศพเพื่อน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 
นับคนมานับคนมารวมตรงกลาง
ไอ้ตื่นเสียงเป็นไรอ่ะ
ไม่ได้ชุบนะยังไม่ได้ชุบนะหยิบเพื่อนอยู่คนนึงเดี๋ยวไปชุบตรงนู้น
ไอ้เหี้ยมึงรวมกันมันก็ไม่ได้เก่งไอ้เหี้ยสว่างกูขำจัดไอ้เหี้ย
เอ้ยเฮียไม่เคยไม่ไม่ค่อยด่าใครแบบเปิดไมค์ด่าใครซะด้วยเดี๋ยว
ถือกบศพห้าถือกบ
แต่ไอ้เฮียเฮียส้นตีนนี่ไม่ไหวจริงว่ะ ฉุนแม่งจริงว่ะไอ้เฮียส้นตีนอ่ะ แม่งแอคไอ้เฮีย
ฟังมึงมามาฟังกูเดี๋ยวตำรวจสิบเอ็ดเดี๋ยวเราเราปืนเจ็ดเดี๋ยวเราไล่ยิงตำรวจเลยกดเลยเดี๋ยวเอาเออให้หมดอ่ะตรงเนี้ยเล่นเล่นเล่นง่ายๆเลยตำรวจกดตำรวจที่พื้นอ่ะเดี๋ยวอุ้มอุ้มเป็นกลุ่มเลยชิว
ทำปืนสี่ทำควยอะไรได้วะกูถามไปเด็กปืนสี่ทำควยอะไรได้วะเหี้ยขยะ
เดี๋ยวได้ครับได้ครับพี่วันได้
แดกปืนมามึงเก๋ไว้สัตว์
ถือศพถือศพ ถือศพถือศพถือศพ
ปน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 
อ๋อไม่ได้ใช้
ไอ้มึงฟังกูเงียบเงียบมึงไอ้ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดมึงเงียบกลุ่มห้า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 เงียบกลุ่มห้ากลุ่มห้า
รอดหนึ่งไอ้มันไอ้นี่นะของเรา มากลุ่มห้ามากลุ่มกลุ่มกูคันหนึ่งมามากลุ่มกูดิ
ขาสองพี่
ไม่ฟังกูครบแล้วนั่งครบแล้วนั่งเร็วๆทำเร็วๆ
นั่ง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 
ได้คันหนึ่ง
คันหนึ่ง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 
เออถ้าไหนแยกมึงก็แยกไปเออไอ้เพื่อนเพื่อนครบยังใครใครที่ไม่มีศพโอเคสิบเก้าศพไปสิบเก้าสิบเก้าเนี่ยไอ้บอลเนี่ย
ไม่พี่ฟังนะฟังนะมีวิชั่นรอดคันหนึ่งวิชั่นเทา
อ๋อแปลว่ามันมายี่สิบ
เป็นกลุ่มทำอะไร
สิบเก้าศพเล่นเล่นเป็นกลุ่มเลยเดี๋ยวไป
รถอยู่ไหนวะ
ไป
กลุ่มเลย
ไปไปกันเป็นกลุ่มไปกันทั้งหมดเป็นกลุ่มน้องประมูลอยู่ไหนวะประมูลอยู่ไหนวะ
รัวอย่ารัวนะ
รถดิหารถไม่มึงเงียบในวอเงียบตั้งสติตั้งสติตั้งสติ
เฮ้ยซ่อมรถฟัง
ไหนวะพี่จงอยู่ปะจง
กูซ่อมรถซ่อมรถซ่อมรถใจเย็นๆใจเย็นๆน้องใจเย็นใจเย็นเราวินแล้วเราวินแล้วไฟนี้เราวินน้อง
อะไรเรารุดเหรอ
ไม่มึงฟังกูนะกูบอกแล้วไม่มีอะไรต้องกลัวมึงแค่มั่นใจเพื่อนแค่นั้นเอง
แล้วพี่ชายไหวแล้ว
เฮ้ย
ประมูลอยู่นี่
เฮ้ยแป๊บแป๊บนึงแป๊บนึงเปลี่ยน
ไม่ฟังกูประมูลนั่งสองไปเลยประมูลลูกสองไปเลยตำรวจมันน้อยไหมถ้าโดนเดี๋ยวกูไล่ยิงให้
ประมูลนี้มันด่ากูไอ้เหี้ย
ประมูลนั่งนั่งสี่ไปเลยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวกูไล่ยิงให้
แลกกันมา
ไปไปเลเวลกันดิไปเลเวลไปไปเซ็นเลเวลไปเซ็นเลเวลไปตัวบนให้หมดไป
เฮ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งไปมึงอย่าเพิ่งไปมึงไปพร้อมกันดีกูบอกแล้วว่าปืนเราเยอะเราไปพร้อมกันใจเย็นน้อง
ไม่ต้องเสลอถ้าใครใครซ่อมเสร็จมาตรงพอดกูมันจะได้ไม่วุ่นวายมาตรงพอดกูคันสีครีมอ่ะใครซ่อมเสร็จมาตรงพอดกูจะได้ไม่วุ่นวายเร็ว
มีมีใครรถว่างไหมครับผมไม่มีรถ
ๆให้มึงเอารถประมูลให้ไข่คันหนึ่งดิ
เจวินขึ้นมาเจวินขึ้นมาเจวินรถโกมาตี
รถประมูลให้ไข่คันนึง
คันไหนพี่
มีป่ะเช็ครถด้วยดิมีป่ะ
ได้พอดมาคันหนึ่งอ่ะพี่
ประมูลรถไหมประมูลรถ
ไหมไม่เอาไป
ขอขอพอดได้ไหมขอพอดได้ไหมไม่รถ จี ที บี ไม่ไหววะ
เปลี่ยนรถ
ใครทำอะไรเสร็จแล้วมาตรงรันเวย์หน่อยใครทำอะไรเสร็จแล้วมาตรงรันเวย์
เอ้ยแต่ผมสะใจจัดเลยตีไอ้เหี้ยส้นตีนนั่นไม่ดับไอ้เหี้ยหัวน้ำตาลใครปะพูดมากจัดเลย
ไม่ต้องนัวไม่ต้องเสียงดังเว้ยใจเย็น
แทบไม่หยุดอ่ะ
กี่รอบก็เหมือนเดิมอะแก๊งขยะเนี่ย
ก็เรานั้นมันคนละชั้นน่ะน้อง
ตีแม่งตายไม่ดับอ่ะสะใจจัด
ไม่ได้แพ้ปืนไอ้เหี้ยโง่มึงจำ
คนที่ต่างหนึ่งนะน้องไม่ได้แพ้คนนะคนที่ต่างกับน้องแค่หนึ่งนะ
เมื่อกี้เพื่อนขวางทางปืนน้องร่วงเยอะเหมือนกันนะ
มึงมั่นใจจัดเลยเหรอวะไอ้เหี้ยเสี่ยว
จริงครับพี่เพื่อนขวางทางปืนนะเด็
ใจเย็นตุนใจเย็นใจเย็น
ปืนมันแรง
ใจเย็นใจเย็น
ปืนขวาง
มายังมายังมีใครยังไม่มายัง
แต่ผมตีผมตีมันเยอะพอๆตีเพื่อนตีเพื่อนมาเยอะ
น้อง
ผมก็เห็นอยู่
น้อง
เอ้ยมึงเอ้ยมึงมึงเอ้ยมึงถามไปเรียนไปเรียนดูไบบอยเล่นด่าดิด่า
จะไปดูแลคนอื่นดูแลตัวเอง
ไม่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 มันไปเรียนดูไบบอยมาเล่นมึงมึงเกี่ยวไหน
ขนาดแหลกนี่ตีพังนะจริงครับพี่ชายโอ้โหถ้าผมคอมแรงนะ
ตายแล้ว
พี่บุ๊คพี่บุ๊คเห็นเห็นไอ้หัวฟ้าป่ะหัวฟ้า
เหมือนกันเลยรักกันแล้ว
ไม่
เขาอยากลงยี่สิบเอ็ด
ต่อให้ต่อให้ถือว่าต่อให้มันมันกล้าครับ
ลงรถอยู่เลยมึงใจเย็นดิเฮ้ยมึงดูเพื่อนหน่อยทำอะไรดูเพื่อนหน่อย
ไม่กูแป๊บนึงนะมึงทำอะไรมึงไม่พูดเหรอเว้ยกูบอกว่าใครยังไม่เสร็จมันมีบอล
ไม่คม
หมดเลยนี่
จริงครับ
เฮียพูดดิ
เย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มึงเงียบ
ใจเย็นมามามาตาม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 มาค่อยๆมาค่อยๆมาเดี๋ยวห่อพร้อมกันเลยกลุ่มใหญ่ยังไงตำรวจก็เอาไม่ไหวเว้ยถ้ามันไม่เล่นลูกซองอ่ะ taser ยิงสู้เราไม่ได้หรอก
ไม่ต้องกระสุนนะกระสุนกูใช้หมดเลยเมื่อกี้ไอ้ตกตกศพหนึ่งปะเนี่ยกูเห็นอ๋อพาไปตรงพาไปตรงไปเลยค่อยๆเดี๋ยวกูขี่หลังให้
มีศพห่อ
เออกูยิงหมดเลยเฮีย
ศพไปบ้านหล่นพี่เดี๋ยวผม
พี่พี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
พี่วันพี่วันอยู่ไหมครับ
มาทางเดียวกันมาทางเดียวกันน้องมาทางเดียวกันดิมาทางนี้ดิ
ค่อยๆพูดค่อยๆพูด
มาทางเดียวกันมาทางเดียวกันมาทางสะพานเหล็กสะพานเหล็กเร็ว
เลยไปเอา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 ศพไปเอาศพไปเอาศพ